ค่ะ ไปที่จังหวัดนครพนมกันค่ะ ที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ ก็ได้เกิดฝนตกหนัก มีน้ำไหลหลากกัดเซาะถนนขาดค่ะ เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยบ่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ได้ติดตั้งสะพานชั่วคราวค่ะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เมื่อช่วงดึกวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีหม่อมหลวงประวี จักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถสะพานเครื่องหนุนมั่นค่ะ ดำเนินการติดตั้งสะพานชั่วคราวนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ เนื่องจากว่าในพื้นที่จังหวัดนครพนมเนี่ย เกิดฝนตกหนัก แล้วก็มีน้ำไหลหลาก เฮ็ดให้กัดเซาะถนนเนี่ยขาดค่ะ พี่น้องประชาชนเนี่ยก็บ่สามารถสัญจรได้ค่ะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 เนี่ย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพิ่นก็ได้รับแจ้งจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุ่มแก่เด้ อำเภอนาแก นครพนมนี่ล่ะว่า หนทางสัญจรบ่ได้ละเด้อ บ้านหนองกุง ไปบ้านคำบอนสูง ตำบลพุ่มแก่นี่ล่ะค่ะถืกน้ำกัดเซาะถนนขาดแล้วพะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยนี่ล่ะค่ะ ได้ส่งกำลังพลลงมานะคะ เพื่อที่จะเป็นแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนสัญจรไปมาได้นะคะ เส้นทางหม่องเนี่ยสัญจรประมาณ 300 คนต่อมื้อเลยเด้ ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 เนี่ยก็เลยได้นำนี่แหละค่ะ รถสะพาน สะพานชั่วคราว เพราะเพิ่นเอิ้นติดตั้งสะพานชั่วคราวนะคะ เพื่อที่สิบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน สามารถสัญจรไปมาได้ โดยดำเนินการแล้วเสร็จแล้วตั้งแต่มื้อคืนนี่ละ ตอน 5 ทุ่มว่าซั่น กะเฮ็ดให้พี่น้องในพื้นที่นี่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณท่านปวี จักรพันธ์ เพิ่นว่า
ค่ะ
พาลูกทีมมาเนี่ย เอามาเฮ็ดให้นะคะ สัญจรไปมาได้แล้วนะคะ แต่กะขอให้ทราบว่าเป็นชั่วคราวเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ